ทุกท่านที่ยังค้างคาใจอยู่ครับ
ก็เดี๋ยวก่อนคำถามเดี๋ยวพอดี ผมจะขอคุยก่อนสักสิบนาทีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนสัมภาษณ์กลางอากาศ อีกสิบนาที แล้วเดี๋ยวจะกลับมาตอบคำถามท่านนะฮะ เอ่อคุยสิบนาทีสั้นๆก่อนก็คือเรื่องของต่อของอาจารย์ณัฐวุฒิแล้วเราก็จะจบกันด้วย แนวโน้มหรือทิศทางราคาทองคำ เราจะมีกราฟโดยละเอียดนะฮะเราทำกราฟไว้ให้แล้ว เอ่อในช่วง part หลังครับ ในหัวข้อที่เราจั่วเอาไว้คือการทำกำไรบน Gold Futures เราคุยไปแล้ว part แรก part หลังการป้องกันความเสี่ยง การป้องกันความเสี่ยงเนี่ย จะปนกันกับเมื่อเช้าที่บอกว่า แปดสิบ ยี่สิบ ครับ แปดสิบ ยี่สิบ ก็คือว่า แปดสิบ ส่วนยังลงทุนอยู่ในทองคำแท่ง ซึ่งความเสี่ยงพูดง่ายๆว่าก็คือหนึ่งส่วน เพราะว่ามันจ่ายเต็มก็คือความเสี่ยงของมันก็ตามหนึ่งเต็ม แต่ในขณะที่ Gold Future มีความเสี่ยงมากกว่า เพราะว่ามันสามารถลงทุนได้สิบเท่า เข้าใจไหมฮะ มันสิบเท่า ฉะนั้นในแนวคิดอันนี้ก็คือการเอาส่วนทองคำแท่งมาช่วยป้องกัน ป้องกันอย่างไร ทำไมถึงป้องกันได้ แล้วถ้ามันตกด้วยกันทั้งคู่ไม่เจ๊งแย่เหรอ การป้องกันในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าถือแล้วมันป้องกันได้ ไม่ใช่นะครับ การป้องกันในที่นี้หมายความว่าถ้าท่านถือทองคำแท่งแล้วกับเรา ท่านมีสิทธิ์ที่จะวางออเดอร์คำสั่งเพื่อเป็น stop order คำสั่ง stop order คือคำสั่งป้องกันความเสี่ยงครับ ป้องกันความเสี่ยงอย่างไร ถ้าท่านอยู่ใน long position ท่านจะต้องป้องกันในช่วงด้านล่าง กันว่ามันตก เช่น ยอมซะว่าถ้าตก สามเปอร์เซ็นต์ ยอมขาย อย่างนี้ก็คือเรียกว่า cut loss สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวถ้าผมเกิดเข้าสายยังไง เดี๋ยวขอทีมงานเข้าเรื่องคำถามนะครับ
สำหรับบางท่านเนี่ยที่คิดว่าการลงทุนเนี่ยมันยากมากมายเหลือเกินนะครับ ทางแม่ทองสุขเนี่ยก็มีการจัดอบรมสัมมนาครับ ในการสำรองที่นั่งต้องทำอย่างไรบ้างครับคุณเกศ
สำรองที่นั่งนะคะ เราจะมีสัมมนาจัดทุกวันอังคารแล้วก็พฤหัสนะคะ ในเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะ แล้วก็วันเสาร์ในเวลาสิบโมงถึงเที่ยงนะคะ หรือท่านที่สนสนใจเนี่ยสามารถโทรจองล่วงหน้าได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ สองสองหก สองสามสองสาม ค่ะ และในระหว่างนี้นะคะ ท่านใดที่มีคำถามก็สามารถจดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีพนักงานเก็บคำถามนะคะ เพื่อตอบใน ขั้นตอนต่อไปค่ะ
และสำหรับท่านที่ได้ได้ฟังการบรรยายของอาจารย์ณัฐวุฒินะครับ เรื่อง Technical Analysis นะครับ ก็คือการลงทุนเนี่ยจริงๆเนี่ยเราต้องมีความพร้อมนะครับ ในด้านความรู้นะครับ เครื่องมือหรือวิธีการลงทุนนะครับ ทุกอย่างเนี่ยแม่ทองสุขเรามีให้ทุกอย่างนะครับ ถ้าไม่ต้องกลัวว่าเราไม่เคยลงทุนเลยเนี่ยเราจะลงตลาดได้อย่างไรนะครับ อย่างที่เราได้ดูในขั้นแรกแล้วว่าบันไดมีถึงเจ็ดขั้นนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ก้าวขึ้นบันไดเลยนะครับ ถ้าท่านใดเนี่ยลงชื่อเราให้บันไดขั้นที่หนึ่งท่านไปลองขึ้นดูก่อนนะครับ และขั้นที่สองที่สามถึงเจ็ดเนี่ยสามารถไปขึ้นที่แม่ทองสุขได้นะครับ
ในช่วงนี้นะคะก็ขอให้พนักงานนะคะช่วยเก็บรวบรวมคำถาม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามในช่วงท้ายกันนะคะ
นะครับในการจัดจัดสัมมนาของ เอ็ม ที เอส เรานะครับ เราก็จะจัดอยู่บ่อยๆนะครับ ท่านสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ เอ็ม ที เอส โก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ซึ่งในเว็บไซต์เราเนี่ย ตอนนี้เราก็จะมีมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ให้ท่านสามารถเข้าไปฟังและไปชมดูได้นะครับ จะมีเกี่ยวกับการสัมมนาครั้งก่อนๆนะครับ ที่เราจัดขึ้นนะครับหรือแนวทางที่ท่านลงทุนแล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างที่อำนวยสะดวกกับท่านนะครับ นะครับ ก่อนที่คุณหมอจะเข้ามานะครับ พูดคุยเกี่ยวกับ การ ควบคุมความเสี่ยงนะครับ บน Gold Future นะครับ คุณณัฐพงศ์นะครับ ก็จะมาตอบคำถามบางคำถามให้ก่อนนะครับ
ในคำถามแรกนะคะ Gold Spot ของแม่ทองสุขนะคะมีน้ำหนักตั้งแต่เริ่มต้นที่เท่าไหร่จากน้อยไปหามากแล้วก็ระยะ การซื้อขายเริ่มตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ค่ะ
ฮัลโหล ครับก็ของแม่ทองสุข Gold Spot นะฮะ จะเริ่มซื้อขายตั้งแต่ตอน เก้าโมงสี่สิบห้า ไปจนถึงเอ่อสี่ทุ่ม ซื้อขายขั้นต่ำจะต้องเป็น ยี่สิบ บาททองคำ นะฮะ เราจะซื้อขายขั้นต่ำ ยี่สิบ บาท เพราะว่าเราคิดว่าซื้อขาย ยี่สิบ บาทเนี่ยจะเป็นช่วงที่เก็งกำไรได้ดีที่สุดนะครับผม ไม่ทราบมีใครมีคำถามเกี่ยวกับตัว present อะไรต่างๆ ที่เป็น future หรือ spot ไหมฮะ ถ้าจะถามเดี๋ยวยกมือแล้วให้ทางทางพนักงานเอาไมค์ลอยไปถามได้นะครับ หรือเขียนมาทางกระดาษก็ได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Gold Future หรือ Gold Spot
ครับ ในคำถามที่
Spread ใช่ไหมฮะ Spread ของ Gold Future ใช่ไหมครับ อย่างนี้นะฮะ Gold Future เนี่ย Spread มันขึ้นอยู่กับ Spread คำว่า Spread คือซื้อกับขายต่างกันเท่าไหร่ ถูกไหมครับ ถ้าเป็นสมาคมหรือราคาทั่วไปเนี่ย spread มันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาตลอด สามสิบ ปี ถูกไหมครับ ในขณะที่ Gold Future เนี่ยมันเป็นความซื้อกับขายคน
อันอันนี้ ต้องคุณหมอ
happy ถูกไหมฮะสมมติคนซื้อเนี่ย
อันนี้
happy ที่จะซื้อที่ หมื่นหกพัน แต่คนขาย happy ที่จะขายที่ หมื่นหกพันหนึ่งร้อย เหมือนว่าเราไปซื้อของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือก็ต้องต่อราคากัน ต่อกันไปเรื่อยๆจน จนจนมาได้ราคาที่เหมาะสม ไม่ว่าจะ หมื่นหกพันห้าสิบ หรือ หมื่นหกพันแปดสิบ ฉะนั้น spread ของ Gold Future เนี่ยจะต่ำกว่าแน่นอน แต่มันเป็น spread ที่คนซื้อกับคนขายตั้งกันขึ้นมานะฮะ มันจะไม่เหมือนที่สมาคมตั้ง เพราะการที่สมาคมตั้งร้อยหนึ่งเนี่ยคือเรารับ unlimit คือทางร้านทองเนี่ยรับจากฝั่ง ฉะนั้นเราต้องตั้งทั้งซื้อและขาย ในขณะที่ future เนี่ยท่านเป็นคนตั้งเองว่าท่านจะตั้งฝั่งไหน ไม่จริงครับ หมายความว่าอย่างนี้ครับ คือข้อดี future อย่างหนึ่งคือถ้าซื้อเนี่ยโอเค spread มันแคบกว่าทางสมาคม ถูกไหมครับ แต่ท่านต้องอย่าลืมว่าท่านต้องคิดเรื่องค่าคอมมิชชั่นเข้าไปด้วย คอมมิชชั่น Gold Future อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อขายก็อีก สี่ร้อยห้าสิบ รวมกันเป็น เก้าร้อย ฉะนั้นราคาทองเนี่ย spread เท่าไหร่ท่านต้องบวกอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาท เพราะนั่นคือค่าคอมมิชชั่น แต่ในระบบสมาคมเนี่ยมันรวมเข้าไปในร้อยบาทอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นมันจึงไม่มีเราจึงไม่ได้คิดตรงนั้น ถึงจะไม่มีค่าคอมมิชชั่นในการซื้อทางคาม Gold Spot
อีกคำถามนะคะ Gold Spot มีวันหยุดซื้อขาย ในวันหยุดเนี่ยสามารถซื้อขายได้หรือไม่นะคะ แล้วก็ในตลาดโลกมีวันหยุดไหมค่ะ
ตลาดโลกก็หยุดเสาร์อาทิตย์ปกตินะครับ แล้วก็เพิ่งจะมีประกาศจากสมาคมว่าตั้งแต่นี้จะเสาร์อาทิตย์จะไม่มีการซื้อขายทองคำแท่งนะฮะเราก็จะไม่มีการซื้อขายเพราะว่าเนื่องจากเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันไม่มีราคาอ้างอิง ธรรมดาเวลาอ้างอิงเราอ้างอิง close ของวันศุกร์แต่ตามปกติเนี่ยเราจะมันไม่มีราคาอ้างอิงฉะนั้นจริงๆวันเสาร์อาทิตย์จึงไม่ไม่มีการซื้อขายนะครับ เราจะมีซื้อขายแค่เฉพาะตอนรอบกลางคืนจนถึงสี่ทุ่ม
ลงทุนใน Gold Future จะรู้ผลกำไรหรือขาดทุนได้อย่างไรค่ะ
Gold Future นะฮะมันจะมันจะคล้ายๆหุ้นก็คือว่าท่านซื้อเนี่ยท่านจะโดน mark ราคาตลาดเสมอนะฮะก็คือถ้ากลับไปที่เนี่ยฮะเห็นไหมครับ มันจะมีราคาที่เขาเรียกว่ามันจะมีราคาที่เขาเรียกว่า close price เห็นไหมครับ แล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า settlement price อันนี้แหละฮะคือปิดตลาด ท่านซื้อได้เท่าไหร่เนี่ยท่านต้องเอามาจบที่นี่ สมมุติท่านซื้อที่ หมื่นหกพัน แต่ close settlement price เป็น หมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ ฉะนั้นทุกวันวันนั้นท่านก็ขาดทุน ห้าสิบ บาท เพราะว่า Gold Future เนี่ยจะไม่เหมือน Gold Spot คือ Gold Spot ท่านซื้อหรือขายเนี่ยมันก็แล้วแต่ราคาที่สมาคมตั้งถูกไหมครับ แต่ Gold Future เนี่ยทุกๆวันท่านจะต้องปิดขาดทุนหรือกำไรเสมอ เนื่องจากมันมีความเสี่ยงว่าท่านเล่นสิบเท่า ฉะนั้นทุกๆวันเนี่ยจะมีราคาบอกเลยว่าท่านกำไรขาดทุนเท่าไหร่ ฉะนั้นท่านจะรู้ภายในวันนั้นเลยนะครับว่าท่านกำไรขาดทุนเท่าไหร่ งงไหมครับ
มีคำถามต่อไป
ค่ะ แล้วคำถามต่อไปต่อเนื่องนะคะ กรณีตลาดมองไปในทิศทางเดียวกัน เช่นช่วงขาขึ้น ทุกคนทำคำสั่งขายจะเกิดการจับคู่ในตลาดได้อย่างไรคะ
อ่าอันนี้คำถามที่ดีฮะ ก็คือจะกลับไปที่ข้อแรกที่ผมบอกเรื่องระบบ matching ถูกไหมครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าระบบ Gold Future เนี่ย มันจะต้องมี คือตามหลักตลาด future ต้องมีสาม player หลักนะฮะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดตอนนี้คือมันมีแค่ตลาดเขาเรียกว่า speculator คือ
น่าสนใจเยอะ
spec